หนักไหม อืม แรงมันเฮ้ยมีท่านผู้ชม ได้ยินไหมเอามีเสียงดิ้นอย่างนี้มีตัวเอาลุ้นกันสิอย่างเงี้ย เฮ้ยท่านผู้ชมมีตัวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวมีตัว มีเสียงขยับเฮ้ยท่านผู้ชมเขาแคกเขาแคกเขาแคกอยู่ มันคืออะไรดูกันหน่อยดูกันหน่อย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมนะ อ่ะวันนี้เรามาดูจันกันแล้วผมวันนี้ผมมาประมาณสามโมงเย็นนะ นี่ครับผม นี่หลังนี้ครับผมเนี่ย มาเช้านี้ผมมาเนี่ย ลั่น <laughs> ลั่นแต่ไม้ มันไหลเข้ามาฮะมาคาอยู่ปลาช่อนวิ่งเข้าวิ่งออก เอาพอนี่พอเย็นผมมาดูอ้าวลั่นอีกแสดงว่าไอ้ปลาช่อนตัวนั้นน่ะมันต้องมา เกี่ยวกันอยู่แถวนี้แน่นอนมีตัวแน่นอนนู่นนะผมวันนี้ลั่นหลายหลังเลยฮะนู่นนะนู่นนะผมเห็นไหมเอ่ย ไกลๆดูนะนู่นนะ นู่นนะนู่นนะ โอ้นู่นก็ลั่นลั่นหลายหลังอยู่ครับผมท่านผู้ชมเอาดูหลังนี้กัน เงี้ย ใส่ล่อปลาลังเข้าไปด้วยนะเนี่ย <laughs> พามาเนี่ยวิธีดักต้องดักงี้เลยนะ อันปลาเลย ปลาช่อปลาบูน้อยผมเนี่ยบูน้อยไว้ก่อน ดูนี่ก่อน เงี้ย หืมยังไง ท่านผู้ชมดูกัน เนี่ย ตัวไหม เอ๊ะเงียบอะท่านผู้ชม <laughs> อะไร ลองดูดิ มีตัวไหมล่ะ เอ้า ไม่มีเฉยเออ ตัวอะไรเข้าไปอีกอะ <laughs> เอ้าไม่เป็นไรเราไปดูกันต่องั้นน่ะเอ๊ะโดนอะไรลั่นนะเนาะ ไป มาเราไปดูทางนี้กันมานี่ท่านผู้ชม หลังนี้ก็ลั่นนะผมนั่นเออ ลั่นทุกหลังเมื่อวานนี้ไม่ได้มาดูฮะนู่นอีกหลังนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนะนู่นนะ นู่นนะ นู่นนะฮะ ลั่นนะก็ลั่นนะผมโอ้สี่หลังเห็นเห็นอ่ะไปดูเลย แหมหลังนี้ ไม่ค่อยพลาดเลยนะผมท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆไป ดูสิมันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในเนี่ย มาดูกันหน่อย จะเอกันหน่อย อืม อืม อะไรเงียบๆ เฮ้ยท่านผู้ชมมีตัวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวมีตัว มีเสียงขยับเฮ้ยท่านผู้ชมเขาแคกเขาแคกเขาแคกอยู่ มันคืออะไรดูกันหน่อยดูกันหน่อย เดี๋ยว มา คือตัวอะไร โอ้ โอ้ยนั่นไง โอ้ยตัวนี้นี่เอง ป้าโธเข้าไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ นี่ โอ้ ดูเถอะ มีเลขไหมท่านผู้ชมดูเนี่ย ไม่มีผม เอาไป ปล่อย โอ้ เอา โอเค ไปดูต่อดูต่อ ถึงแล้วท่านผู้ชม ดูดิเป็นยังไง แหมลั่นนี่น่าจะได้ฟาร์มอยู่อ่ะดูกัน สิ ตัวอะไรคอแคกคอแคกคอแคก เป็นไงท่านผู้ชม ดูสิ หนักไหม อืม แร่มันเฮ้ยมีท่านผู้ชม ได้ยินไหมเอามีเสียงดิ้นอย่างนี้มีตัวเอาลุ้นกันสิอย่างเงี้ย มา อืม มีเสียงดิ้นมีเสียงดิ้นเฮ้ยนั่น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 ท่านผู้ชมเอาเห็นหางไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา หางเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาดุกใหญ่นั่นไงโว้ยเบลอเลยท่านผู้ชม ปลาโท เป็นไงครับโอ้โหนั่นไง ผมว่าแล้ว โอ้โหตัว นี่ท่านผู้ชมดูเถอะ ไม่เอ่ย ปลาดุกอะไรเนี่ยปลาดุกปลาดุกเหลืองเลยเนี่ยท่านผู้ชม ปลาดุกนาปลาดุกนาเห็นไหม อ้าว อ่ะเห็นไหมเมื่อกี้นี้ผมซูมมานะผมเนี่ยอ้าว แจ๋วเลยเนี่ย หลังสองเมื่อกี้นี่ไม่ไม่ใช่นะผม มาอุ้ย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 โอ้โห ดิ้นแรงนะดูเนี่ย นี่นี่นี่ จะมาไหม แม่ ติดเชือกครับผมเนี่ยเอามาแล้วมาแล้วฮึบเรียบร้อย โอ้โห ไหนดูก่อนนี้ นี่เลยนะนี่ เห็นหัวไหมเอ่ยนะเนี่ยปลาดุกปลาดุกนาปลาดุกเหลืองนะฮะนี่ฮะ อืมนะไปดูต่อดูต่อโอ้มันลั่นแทบทุกหลังอะท่านผู้ชมไป ลั่นอยู่ ซูมมาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยฮะ ลั่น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 มีตัวไหมเดี๋ยวรู้ท่านผู้ชม ดูด้วยกัน <laughs> ไป หลังนี้เป็นไง หลังนี้ล่อปลาลังนะ ปลาไม่ค่อยเห่อน้ำนะปลาเห่อน้ำดีๆหน่อยเออเข้าดีเลยเนี่ยท่านผู้ชม หลังนี้ไม่มีตัวดักไว้ดักไว้ นี่เดี๋ยวรุ่นหลังนี้กันด้วยกันเลย จะมีไหมเนาะท่านผู้ชม จะลั่นเองหรือเปล่า เนี่ย ไง ฮึ เนี่ยเงียบจังท่านผู้ชม อ้าว <laughs> ลั่นฟรีเฉยท่านผู้ชมเอ้าไม่มีโอเคไป ลั่นได้ไงวะ หลังนี้กันบ้างท่านผู้ชม เป็นไงลั่นไหม หลังนี้โอ้ท่านผู้ชมหลังนี้ก็ลั่นนะ เอ้า นั่นน่ะลั่นอยู่ลั่นอยู่ดูหลังนี้ก่อนหลังนี้ลั่นไหม ถ้าลั่น ลั่นไหมหลังนี้ไปเถอะเอาหลังนี้ก็ลั่นท่านผู้ชมเดี๋ยวดูหลังหลังนี้ก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหลังนี้ก่อน เอาเดี๋ยว นี่ อืม ขอดูหน่อย อะไร เงียบไหมท่านผู้ชม อะไรอะหอยมีหอยทวงด้วย อ้าว ไม่มีตัวเฉยเลยท่านผู้ชมอะไรวะ เอ้า วันนี้ลั่นฟาวหลายหลังแล้วเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวดูต่อ หลังนี้ลั่นอยู่ หลังเนี้ยเออหุ้ยท่านผู้ชม อะไรอ่ะ ทำไมแหลกแหลกแปลกๆอะท่านผู้ชม เออ จริงๆนะเนี่ย จะมีเหลือตัวไหมเนี่ยอย่างเงี้ย มีคนเข้ามาหรือเปล่าโอเคมามีมีเดี๋ยวก็รู้ มีมีเดี๋ยวก็รู้นะ วัดใจกันไปเลย เออ พื้นที่มันไม่มันแลแปลกมันแลแหลกเกินไป รอบปลาลังผมแล้วเป็นไงลองยกดูหน่อย ไม่มีน้ำไม่ขึ้นนะถ้าน้ำขึ้นนี่ได้ได้เรื่องอยู่ได้ลุ้นอยู่ฮะ ท่านผู้ชมหนักนะเนี่ย หนักนะ เออ ถ้าหนักนี่ได้ลุ้นกันอยู่เดี๋ยวดูสิ ดูหน่อยที่ท่านผู้ชมอะไร มีตัวไหม ฮะ อะไรอ่ะเอ้า เอ้า ไม่มีเฉยอุ้ยนุ่นเขีย เขียหรือเปล่า ปะโท ไม่ใช่เฉยเลยอืมแต่รอยมันแลแหลกแปลกแหลกแหลกครับท่านผู้ชม อืม เอาโอเคไป ผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกัน <laughs> โอ้สรุปแล้ววันนี้จานลั่นทุกหลังเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้แต่มีอะไรอ่ะมีได้อยู่สองตัว <laughs> มีได้เต่ามาตัวหนึ่งเต่าโยนปล่อยไปแล้ว แล้วก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งโน่นนั่นลั่น ไม่รู้ว่ามันลั่นอีกท่าไหนทำไมถึงมันไม่มีตัวเลย ตัวอะไรไปเกาะสลักจันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยฮะ อ่ะแล้วเราดูด้วยกัน โอ้โหวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยฮะ อ่ะนี่ฮะโอ้โหดูครับผมปลาดุก โอ้โหดูกระทุงซะ หัวเยินเลยครับผม <laughs> อ่านี่ครับผมได้ย่างสวยๆแล้วฮะปลาดุกน้าผมเนี่ยอย่างสวยอย่างใหญ่ครับผมอ่าแจ๋วจริงๆก็ถ้าใครสนใจจันก็ติดต่อมาทางเพจผมได้เลยนะทางแชท inbox ผมได้เลย ก็จะมีทั้งลอบดักปลาลังนะครับผมแล้วก็จันดักปลานะผมเนี่ยจันดักปลาเนี่ยได้ผลในช่วงเนี้ยดักเนี่ยได้ผลดีที่สุดเลยนะช่วงนี้นะฝนตกน้ำขึ้นนะเหมือนที่บ้านผมเนี่ยน้ำกำลังขึ้นเนี่ยปลากำลังหาที่วางไข่กันนะผมเนี่ยหาที่วางไข่หากินเอาปลาบ้าน้ำนี่คือเข้าดีมากๆเลยผม <laughs> สุดยอดแล้วผมดูถ้าดูเช้าดูเย็นแย่ยิ่งดีเลยฮะเมื่อวานนี้ผมกลับมาช้าผมก็เลยเมื่อวานนี้ไม่ได้ออกมาดูวันนี้ก็เลยออกมาเร็วหน่อยนะครับผม อ่ะก็โอเคก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม